เทพไทเปิดอาการลนลาน เพื่อไทย ขวางศึกซักฟอก เทพไทเปิดอาการลนลานของแกนนำเพื่อไทย ขวางศึกซักฟอกแขวะชลลั่น สุทินลดชั้นจากรัฐมนตรีมาเป็นหัวหน้าทีมประท้วง วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเทพไท เสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราช โพสต์คลิปวิพากษ์วิจารณ์ถึงกรณีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีโดยนายเทพไท ใช้ชื่อเรื่องว่าวิบากกรรมศึกซักฟอก โดยระบุว่าได้ติดตามการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีของพรรคฝ่ายค้านอย่างใกล้ชิดพบว่าเมื่อมีการล็อกเป้าอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเพียงตำแหน่งเดียวทำให้พรรคเพื่อไทยหวั่นวิตกและมีการเคลื่อนไหวขัดขวางดิสเครดิตข่มขู่กดดันการอภิปรายตามลำดับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นประกอบด้วย หนึ่ง นายวิสุทธิ์ชัยนรุณ ประธานวิปรัฐบาลให้สัมภาษณ์ว่าพรรคฝ่ายค้านเสนออภิปราย ห้า วันฝ่ายรัฐบาลยอมให้ หนึ่ง วัน ถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องอภิปราย เพราะฝ่ายรัฐบาลถอยจะตกแม่น้ำแล้ว สอง นายวิสุทธิ์สัมภาษณ์ว่าฝ่ายค้านขอเวลาอภิปราย สามสิบ ชั่วโมงฝ่ายรัฐบาลให้ ยี่สิบ ชั่วโมงบอกว่าเรียกร้องสูงไปถ้าไม่มีทางลงให้บอกจะเอาบันไดไปให้ สาม เมื่อที่ประชุมวิปสามฝ่ายสรุปกันว่าฝ่ายค้านได้อภิปราย ยี่สิบแปด ชั่วโมงฝ่ายรัฐบาล เจ็ด ชั่วโมงแต่ต้องอภิปรายตั้งแต่ แปด โมงเช้าถึงตี ห้า สี่ นายประยุทธ์สิริพานิชได้ทักท้วงญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นโมฆะเพราะมีการแก้ไขญัตติและเซ็นรับรองโดยนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านเพียงคนเดียว ห้า นายวิสุทธิ์สัมภาษณ์ว่าถ้าฝ่ายค้านอภิปรายยืดเยื้อเล่นโวหารเกินเวลาจะเสนอปิดอภิปราย หก นายอดิศรเพียงเกตโพสต์สื่อโซเชียลขู่ฝ่ายค้านว่าถ้าอภิปรายด้วยข้อความเป็นเท็จปั้นน้ำเป็นตัวจะแฉกลับทางสื่อโซเชียล เจ็ด นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสัมภาษณ์แบบดักคอว่ารู้ทันเกมฝ่ายค้านเจตนาหวังสร้างคอนเทนต์เชิงลบด้อยค่ารัฐบาลมีแผนต้องการให้เกิดความวุ่นวายรัฐบาลรู้ทันและเตรียมการรับมือไว้หมดแล้วทุกแผน แปด นายอดิศรเพียงเกตโพสต์สื่อโซเชียลว่ามั่นใจนางสาวแพทองธารมีความพร้อมตั้งแต่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วห่วงแต่สสฝ่ายค้านหลายคนอาจจะได้ซักฟอกเป็นหนสุดท้าย เก้า นายสุทินคลังแสงสัมภาษณ์ว่าได้เก็งข้อสอบของฝ่ายค้านพบว่าส่วนใหญ่เป็นนามธรรมอะไรคือตัวชี้วัดนายกแพทองธารว่าขาดภาวะผู้นำซึ่งนายเทพไทระบุว่าต้องยอมรับความจริงว่าเรื่องภาวะผู้นำเป็นจุดอ่อนของนางสาวแพทองธารอย่างเห็นได้ชัดจนนายอนุทินชาญวีรกุลต้องออกมาสอนเชิงนางสาวแพทองธารว่าการรับศึกการอภิปรายยอไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ต้องควบคุมอารมณ์อย่าหวั่นไหวกับคำกระแทกแดกดันซึ่งเป็นที่รับรู้โดยทั่วไปว่านางสาวแพทองธารเป็นหน่อผู้มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ต่ำมากมีการประกาศตั้งทีมองครักษ์ทำหน้าที่ประท้วงเปลี่ยนชื่อแก้เกี้ยวมาเป็นผู้พิทักษ์ข้อบังคับและมอบหมายให้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสา ธารณสุขลดชั้นมาเป็นหัวหน้าทีมประท้วงและยังมีนายสุทินคลังแสงอดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายประยุทธ์สิริพานิชสสอาวุโสอดีตรัฐมนตรีนายอดิศรเพียงเกตสสอาวุโสอดีตรัฐมนตรีมาเป็นลูกทีมประท้วงฝ่ายค้านเป็นการลดชั้นจากเป็นนักการเมืองอาวุโสมาเป็นนักประท้วงแทนซึ่งหน้าที่แบบนี้ควรให้สสสมัยแรกทำหน้าที่เพื่อจะได้มีโอกาสได้ออกทีวีบ้าง